นางเอกดังเปิดตัวแฟนหนุ่มที่แท้ก็คือญาติของคุณหนิงปณิตาค่ะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยในรายการคุยแซ่บโชว์นะคะว่า ความรักตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแฟนนะคบกันมา2 ปี เขาชื่อแก้ว รู้จักจากเพื่อนหนูรู้จัก 5-6 ปีได้ เขาเนี่ยเหมือนเดิมมาตลอดตั้งแต่รู้จักกันต่างคนต่างโพสต์ พอดีว่าช่วงก่อนโควิดเองเขาก็เป็นคนที่นิสัยดีมาก ใจเย็นคือใจเย็นกับเราทุกอย่างยอมรับหนูเป็นคนใจร้ายขึ้นเลย หลังจากเจอเรื่องราวความรัก หนูเองก็ปิดเขาแบบเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับตอนก่อนหน้า ที่เป็นเพื่อนกันเขาเนี่ยมาจีบรอบนี้เราค่อนข้างปิดไม่ได้เปิดเต็มที่ ไม่ยอมเปิดตัวไม่มีอะไรเหมือนที่ผ่านมา เขาอยากให้เปิดนั่นแหละ แต่เขาก็เข้าใจยอมรับก่อนหน้าก็เข็ดกับความรัก ตอนแรกเขาก็เหมือนไม่เข้าใจ สุดท้ายก็เข้าใจ เอาที่เราสบายใจมีความสุข ตอนนี้ก็ยังไม่เคยลงภาพคู่ มีรูปแค่เก็บเอาไว้ในเครื่องเรา ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยละค่ะ